พร้อมยัง
ครับพี่
โอเค อุ้ย พี่รู้เลยไอ้นัดเวลาอย่างเงี้ยนะ ช่วงก่อนเที่ยงรู้ไหม
ทำไมพี่
แผนเยอะไอ้พวกเนี้ย
แผนยังไงพี่
เอ้า ก็จะรอให้ประธานเราเลี้ยงข้าวด้วยไงคือเกือบเกือบเวลาไปเลย
อ๋อนัดมาประมาณเที่ยงจะได้ประชุมด้วยประธานเลี้ยงข้าวด้วย
กินข้าวด้วยไอ้พวกนี้หัวหมอ
โอ้ ต้องมีแต่คนชั่วๆเท่านั้นนะพี่ที่คิดอะไรแบบนี้ได้อะ
มึงด่ากูปะเนี่ย
ผมด่าพวกซัพพลายเออร์พวกนั้นพี่
อ๋อโอเคพี่ก็ว่าอยู่ เฮ้ยประธานมายังวะ
สวัสดีครับท่านประธานครับสวัสดีครับ
เสียเวลาเสียการเสียงานหมด ประชุมอะไรกันนักกันหนานะเนี่ยแล้วคนที่เขาประชุมอ่ะเขาจะมีปัญญาทำงานพวกเราแล้วองค์กรพวกเราเป็นหมื่นหมื่นล้าน
ผมมีปัญญาอยู่แล้วครับ อยู่ในใจเสมอครับ
ก็จริง
แต่เขาก็ไม่ได้มีงานให้เรานี่ แต่เขาก็ไม่ได้มีงานให้เรานี่ แล้วนี่ครับ ทำไม รู้ว่าประชุมงานใหญ่วันนี้แต่งตัวมอซอยเลยนี่เสื้อหรือผ้าคีริ้วเนี่ย
รีดก็ไม่รีด
อ่ะนี่
อะไรคะ
คุณอีกคนนึง
เรื่องอะไรคะ
ดูสิเนี่ย
ทำไมคะ
คิ้วหรือสะพานพระราม8มันยาวต่อกันขนาดนี้เนี่ย นี่ไหนดูสิ โอ้โหแล้วไปฉีดหน้าที่ไหนมาหมอฉีดไม่ดีเลยนี่ดูสิ โบข้างบนแล้วไปอยู่ข้างล่างเลยลูก
อันนั้นของท่านประธานนะหรือเปล่าคะ
โอ้ย
ท่านประธานคะ หน้าม้าหรือหมาคะเนี่ย
ได้เบอร์นั้นเลยเหรอเอาจริงพวกคุณน่ะแต่งตัวไม่ให้เกียรติเลย
ครับ
คุณใส่เสื้อผ้าเลยมอซอมาก แล้วต้องมาประชุมและอีกคนที่ประชุมมาก็ไม่รู้จะเป็นยังไงอีกเนี่ย
แต่
ผมบอกแล้วนะผมไม่ชอบคุยกับคนจน
ท่านประธานคะ แต่หนูว่าเขานัดเวลาเนี้ยเขาต้องการให้ท่านประธานเลี้ยงข้าวเขาแน่เลยค่ะ
เนี่ยไอ้พวกนี้แผนสูง
ใช่ค่ะ
ถึงเวลาเห็นเรารวยเนี่ยแล้วก็ทำมาตีสนิท
เหมือนได้ยินเสียงเหมือนมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปต้อนรับเขาก่อนดีกว่านะครับ
ไปผมจะได้รีบไปทำงานต่อเวลาผมต้องเป็นทอง
เชิญครับมากันแล้วครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตไม่ยืนต้อนรับนะฮะเพราะว่าเสียเวลา
ครับได้ครับ
นั่งก่อนครับ แล้ว ท่านประธานไปไหนครับทำไมให้ไรเดอร์มาแทน
ผมนี่แหละครับประธานครับ
อ๋อประธานนะฮะ
ครับพอดีต้องไปต่างจังหวัดนะฮะชุดต้องดูทะมัดทะแมงนิดนึง
อ่ะจะมีอะไรคุยจะมีโปรเจกต์อะไรคุยก็ รีบๆคุยครับมันเดี๋ยวผมต้องไปประชุมงานอื่นต่อ
พอดีเราจะทำงานการกุศลนะครับจะชวนบริษัทของท่านด้วยนะครับมาร่วมกันเราอยากได้เงินประมาณ100 ล้านครับซึ่งตอนนี้ได้ประมาณเกือบจะถึงแล้วครับขาดอีกไม่เท่าไหร่เอง
เดี๋ยว การกุศลนะฮะ
ครับ
บริษัทเรามีกองทุนเต็มไปหมดแล้วแล้วก็เหมือนล่าสุดที่เราเพิ่งเปิดกัน ไอ้คุณเขาชื่ออะไรนะคุณมารุต
คุณมารุตชื่นชมบูรณ์
พอดีเขาชวนผมทำโครงการเปิดห้องเมื่อน้องขอนะครับ
อ๋อ
ใช่
เป็นโปรเจกต์ใหม่เหรอคะ
ใช่
เป็นโปรเจกต์ใหม่เมื่อวานเพิ่ง raise fund ไปประมาณ 800-900 ล้านได้เรียบร้อยก็เลยไปซื้อรีสอร์ทเอาไว้เผื่อท่านเขาลากผู้หญิงจากผับกลับไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่โครงการนี้ดีกว่าเยอะเลยนะครับเราจะให้น้องๆทุกคนอิ่มเอมเลยล่ะครับ
ละฮะ
อุ้ยเพื่อนน้อง
โอ้ชอบช่วยเหลือเด็กๆเหรอฮะ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าชอบช่วยเหลือเด็กๆวันหลังทิปมือนะครับอย่าไปทิปรวม
อ๋อ
รู้ไหมฮะ
ครับครับ
ทำไมท่านประธานรู้เยอะจังเลยคะ
เพราะ คือเวลาเราคุยธุรกิจนะครับเราก็จะไปคุยไงในสถานที่ที่มัน กิ๊บกิ้วครับ
ครับครับ
แล้วก็เราก็จะรู้ว่าคนไหนจ่ายคนไหนไม่จ่ายเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้ว
ครับ
คนที่ไม่ค่อยจ่ายจะไม่มีปัญญามาทำ CSR อะไรยิ่งใหญ่แบบนี้แหละครับ
ผมว่าท่านอย่าว่าเขาดีกว่าครับ
ทำไมครับ
ผมด้วยฮะ แต่เมื่อกี้อยากให้เงินกุศลเท่าไหร่นะฮะ
100 ล้านนะครับ
100 ล้าน
100 ล้านอะฮะ
ใช่ครับ
คุณมาผิดบริษัทป่ะฮะ บริษัทเราอะครับกาแฟ100อะประธานยังไม่เลี้ยงลูกน้องเลยคุณมาจะเอา100 ล้าน
อันนี้เรื่องจริง
ขอโทษนะฮะ
อันนี้หัวเราะแบบ ค่อนแคะอยู่
ขอโทษนะฮะ ด่ากูอยู่ป่ะเนี่ย ผมว่าเรากลับมาที่เรื่องกองทุนดีกว่าครับเพราะว่าเหมือนว่ามันจะเริ่มจะเป็นการด่าองค์กรกันแล้วเนาะ
ไม่ใช่แล้วการบอกว่าแต่งตัวมาพูดถึงเรื่องเงิน100 ล้านจะนี่แต่งตัวได้แค่นี้เหรอคะเนี่ย
มอซอมากเลยฮะมอซอมาก
ยืนได้ไหมคะยืนอีกทีได้ไหมคะ อู้ดูสิคะท่านประธาน
โอ้
โอ้ย
ไม่มีเทสเลยอ่ะ
คือถึงแม้ว่าประธานอาร์ตของเรานะคะจะหน้าตาไม่ดีเท่าไหร่นะคะแต่งตัวก็ไม่ดีดูซอมซ่อแล้วก็ยังมีกลิ่นตัวอีกด้วยเนี่ย
โอ้
แต่ว่าท่านใจดีค่ะใช่ไหมคะท่าน
มีข้อดีข้อเดียวเองเหรอคะ
ท่าน ค่ะท่านอยากจะเอา100 ล้านเนี้ยค่ะไปช่วยเหลือเด็กยากไร้ค่ะ
ครับ
คือต้องอาจจะต้องบอกก่อนว่าเรื่องเด็กยากไร้เนี่ยเราช่วยเหลือกันตลอดอยู่แล้วแต่ว่า คือถ้าเงินน้อยแล้วก็แต่งตัว จนอย่างเงี้ยนะฮะขอโทษนะฮะ ผมว่าคุณไปคุยบริษัทอื่นดีกว่า มันเสียเวลาพวกเราอะครับ
โอเคฮะ คือถ้าจะไม่ช่วยกันก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่ต้องด่ากันก็ได้
ครับ
ตังพี่กลับละ
โอเคค่ะ
กูกลับละ
อุ๊ย อุ๊ยท่านประธานคะเศษเงินขึ้นทางด่วนหล่นค่ะ
อุ้ย โอ้ย
เฮ้ยตัง
คะ
เอาไปซื้อ GT3 RS ให้พี่คัน
อุ๊ยตายแล้ว
แล้วต่อด้วย ST คันหนึ่ง
อุ๊ย
นะให้องค์กรต้องไม่มีตังค์ไปเลย
อุ๊ย
ไม่ต้องช่วยน้องๆซื้อรถไปให้หมดเลย
คุณ
ของเก่าก็ยังไม่ขายซื้อคันใหม่มาอีก เอาตังค์ตรงนี้ไปทำเลย
ท่านประธานคะ ท่านประธานเรื่องมันคุ้นไหมคะ
คนบ้าอะไรจะเอาเงินไปฟุ่มเฟือยซื้อรถแบบนั้นครับ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
เอาไปหน่อยไหมคะท่านประธาน
อ่ะอย่าหาว่าอย่างงงี้เลยงวดนี้พี่ก็ยังไม่มีตังค์ผ่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
ไม่แต่เนี่ย
เอาไปคืนเขา เฮ้ย
นี่มันเงินนี่คะท่าน
ต
เฮ้ยนี่มันเงิ
ประธาน
าม
นจริงนะครับเนี่ย
รบกวนตามท่านประธานกลับมาก่อนได้ไหมครับ
เออ
จะได้มาคุยกันก่อนโปรเจกต์นี้น่าสนใจมากเลยครับคุณตัง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะท่านประธานไม่น่าสนใจค่ะไม่น่าสนใจค่ะ
น่าสนใจมากเลยครับเดี๋ยวผมช่วยดีกว่าฮะ เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยดีกว่าฮะ
เดี๋ยว อุ้ยได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
เดี๋ยวผมช่วยดีกว่าฮะนี่ตัง ใช่ครับเราทำงานด้วยกันดีกว่าครับทำงานด้วยกันดีกว่าครับอย่าทิ้งกันไปเลยครับเราอย่าทิ้งกันไปเลยนะครับเราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันถึงแม้ว่าเรานะครับจะมาจากร้อยพ่อพันแม่นะครับถ้าไม่คัดก็กอดไปเรื่อยแหละครับ
อุ้ยอะไรโดนหลัง